เฮาสิอยู่ในคลื่นความถี่สูง ง่ายที่สุดนะในชีวิตประจำวันเฮา เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ยกตัวอย่างคือ เวลาที่โตได้กินของที่โตมัก แบบนี้ แบบนี้ เฮามี นี่ <laughs> แล้วสังเกตสีหน้าแววตา ท่าทาง ความรู้สึกเจ้าของนะ
<laughs> อันนี้บ่ได้กินอ้าง แต่ว่าแซ่บอีหลี เวลาที่เฮาได้กินของที่เฮาแบบมักแฮง นี่
<laughs> เนี่ย โตเห็นบ่ว่านี่แหละคือคลื่นความถี่สูง หรือว่าเวลาที่โตฮ้อน แล้วถ้าโตมีพัดลมสักเครื่องหนึ่ง อันนี้เป็นตัวอย่าง <laughs> เปิดพัดลม นี่ <laughs> ได้รับลมเย็นๆ แบบนี้ ปิดแล้ว ความรู้สึกดีอะเกิดขึ้นทันที ถ้าโตรู้สึกดีกับสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันบ่ได้ โตมองข้าม เวลาโตกิน โตก็ไปคิดเรื่องอื่นอะ สิ่งดีๆ ความรู้สึกดีใหญ่ๆ มันก็เข้ามาบ่ได้ ทุกเทื่อที่โตสิคิดบ่ดี คิดไปในทางที่แบบ แม่นบ่วะ ดึงสภาวะที่รู้สึกดีตอนที่กินน่ะ ขึ้นมาคิดอีก ซ้ำๆ ซ้ำๆ เนี่ยก็ขึ้นสู่คลื่นความถี่สูงได้แล้ว